ว่าหนังทุกเรื่องมันมีฟังก์ชันของมันเอง มันคงเกิดมาเพื่อคนสักคนน่ะ สวัสดีครับ เต๋อ นวพลครับผู้กำกับภาพยนตร์ครับ เรื่อง How to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอครับ ดีคือ ทำในสิ่งที่ชอบ ถูกต้องแล้วครับ ใช่ เพราะว่า เหมือนถ้าเกิดถอยไป10 ปีก่อน เราจะไม่ค่อยแน่ใจว่าเราทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านึกออกไหมครับเพราะว่าการทำในสิ่งที่ชอบในบริบทของบ้านเรามันดูเป็นความแบบ innocent นิดนึงหรืออะไรแบบนี้แต่ผมเอามาผสมกัน แล้วผมคือตอนถ้าย้อนไป10 ปีก่อนคือเรา แค่เชื่อนี้เราก็ทำไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราพยายามจะทำให้มันแบบ ทำให้สิ่งที่ชอบมันเป็นสิ่งที่เราดำรงชีวิตได้ด้วยหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนที่เริ่มเริ่มมันก็มีความไม่แน่ใจว่าแบบมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็มีแบบกุกกุกกักกักบ้างอย่างเงี้ย ทำ fail บ้างสำเร็จบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมันผ่านมา10 ปีแล้วอะ มันพิสูจว่ามันทำได้จริงๆแต่คุณต้องรักมันมากๆแล้วมันจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็น10 ปีที่ เราโอเคทุกปีครับ หนังที่เราทำก็ได้ทำในหนังที่เราอยากทำด้วยความที่ไม่กลัวก็คิดว่าเราชอบ story นี้เราก็ต้องทำเรื่องนี้ฮะ ก็ทำมันโดยที่แบบ ไม่ฟังคนอื่นเท่าไหร่ มันก็จะมีคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรืออะไรก็ตามทำให้เรากลัวอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบช่างแม่งเถอะอะไรเงี้ย <laughs> ทำไปเหอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ค่อยๆแบบออกดอก ออกผลของมันจริงๆหรืออะไรแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ถูกแล้วว่า ไอปีถัดไปที่เหลือก็มันเราก็จะดำเนินวิธีนี้แหละ ไอการทำสิ่งที่ชอบบางทีบางมุมของมันอาจจะยังไม่อาจจะออกดอกช้าหน่อยแต่เดี๋ยวมันจะออกดอกแต่ยูต้องรอแต่ถ้าเกิดยูรักมันอ่ะยูจะรอโดยที่แบบไม่ดูนาฬิกาการผิดพลาดหรือการยังไม่สำเร็จมันคือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆมากกว่าจะไม่รู้สึกว่าแบบ โอ๊ยไม่เอาละนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็แค่แบบ ถ้าครั้งนี้พลาดมันคือเก็บเป็นบทเรียนเพื่อไปทำให้ครั้งหน้ามันดีขึ้น อันนี้คือผมรู้สึกว่านี่คือผลของการที่เรา เชื่อในสิ่งที่เราทำแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยฮะหรือกระทั่งจริงๆเราแบบการทำ โฆษณาอะไรเงี้ยบางทีเราแบบเอ้ยเราต้องตามใจลูกค้าหรือเปล่าผมก็ใช้วิธีว่าผมถนัดอะไร สมมติว่าผมถนัด1 2 3เงี้ย ลูกค้าต้องการ1 2 3นี้หรือเปล่า ถ้าไม่ก็ bye bye ก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ในงานหน้าก็ได้คือรู้จะเราปฏิเสธอะฮะเราเหมือนเลือกเขาเลือกเราอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ ตอนแรกก็แบบเอ๊ะทำอย่างนี้ได้ปะวะ <laughs> แล้วหรือเราต้องทำโฆษณาให้ได้ทุกแบบวะหรืออะไรเงี้ยมันดูไม่โปรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำไปปี2ปีปรากฏว่าหนึ่งงานที่ออกมามันก็ เป็นงานที่คนจำได้ว่าเป็นเราทำหรืออะไรแบบเนี้ยกับ2คือ พอเขาปล่อยเราทำพอเราเจอลูกค้าที่เขาปล่อยให้เราทำปล่อยให้เราทำในสิ่งที่เราถนัดแล้วเราที่ชอบเงี้ยมันก็จะออกมาดีอะเพราะว่าเราแบบถนัดแล้วอะไรเงี้ยเรา ใส่ลีลาเพิ่มอะไรให้ได้เงี้ยแล้วพอ มันสำเร็จอันนึงอ่ะ คนมันก็จะเริ่มเห็นแล้วเขาก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันถนัดอะไรแล้วรอบหน้าที่เขามาหาเราอ่ะ เขาก็จะแบบเอาแบบที่ทำอันนั้นแหละครับถูกแล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราทำงานเราก็จะสบายใจมากเพราะเรารู้ว่าเขามาหาเราเพื่อให้เราทำในสิ่งที่เราถนัด แล้วพอเขาให้เราอิสระเราขนาดนี้เราก็จะแบบเต็มที่อ่ะมันไม่ใช่ว่าเขาให้อิสระเราแล้วเราแบบ ทำเขี่ยๆไปมันไม่ใช่มันแบบยิ่งเขา trust เราให้อิสระเราจะแบบ ถ้าพี่เชื่อผม 100% ผมจะให้พี่150เลยครับผมจะทำให้ดีหรืออะไรเงี้ยเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะใครสักคนคนจ้างงานจะให้แบบเราทำอะไรก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ย ใช่ใช่แต่จริงๆอะผมว่ามัน drive ด้วยความรักในงานมากกว่าเหมือนเวลาชอบอะไรมากๆแล้วเวลาทำมันไม่ได้แบบคำนวณอะไรมากอะมันแค่แบบไปทำดีกว่าสนุกดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนสมมติเรา <laughs> เหมือนเราชอบผู้หญิงสักคนเราก็แค่อยากไปหาเขาทุกวันไปรอก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราไม่ได้มานั่งแบบกูรอไปกี่ชั่วโมงแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็แค่แบบอยากไปอยากทำอยากเจออะไรแบบเนี้ยอย่างนั้นมากกว่า ผมไม่ค่อยดูฮะ เวลาเราชอบทำอะไรเรายิ่งแบบไม่ได้ดูอะไรมันมากอะไม่ได้เคาน์ดาวน์อะ ก็ใช้ชีวิตไปหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็เวลามันก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งโตขึ้นยิ่งรู้สึกว่าแบบ1ปีมันแป๊บเดียวเองฮะนี่ผมยังจำได้เลยว่ามกราปีที่แล้วผมทำอะไรเหมือนแบบ2เดือนก่อนเลยฮะจริงๆมัน12เดือนแล้วอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันสนุกมากมันเหมือนเราหายไปอีกมิติหนึ่งเราเพิ่งออกมา แต่จริงๆมันผ่านไป12เดือนแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันทุกๆเดือนมันไม่มีวันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ เซ็งว่ะเมื่อไหร่จะหมดเดือนวะอะไรเงี้ย บางครั้งผมคิดว่าก็ดีครับ หมายถึงว่าสำหรับผมกำหนดเวลามันก็เหมือนเป็นตัวเร่งเหมือนกันนะหมายถึงว่าเร่งไอเดีย <laughs> ที่มันเหมือนกับเอาเว้ยกูต้องเอาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะ เป็นคนจริงๆไม่ได้ชอบทำอะไรแบบด่วนขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเราชอบมีเวลาค่อยๆคิดอะไรอย่างงี้มากกว่าก็จะมีผล จริงๆสำหรับผมแบรนด์มันคือสิ่งที่คนอื่นบอกผมอะฮะแต่ว่าถ้าถามตัวเองก็คืออะไรผมแค่ทำงานที่ผมสนใจอะไรอย่างงี้มากกว่าหมายถึงว่าสมมุติเวลามามีคนมาสัมภาษณ์เขาก็ อะไรไม่รู้มันจะมีจุดร่วมกันอยู่ฮะไม่ว่าจะสัมภาษณ์จากโปรเจกต์ไหนก็ตามเขาจะถามว่าแบบอะไรที่ทำให้ คนจำเราได้หรืออะไรที่ทำให้คุณทำงานแบบนี้มาได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แบรนด์ผมมันคงไม่ใช่ว่า ทำหนังประเภทไหนอะฮะมันคงเหมือนกับว่า เราทำในสิ่งที่ มันดูเป็นไปได้ยากมั้ง ซึ่งความเป็นไปได้ยากนั้นมันจริงๆมันง่ายมากคือการทำคือผมถึงว่าในบริบทประเทศนี้การทำในสิ่งที่ชอบแม่งดูเป็นไปได้ยากเฉยเลยมันกลายเป็นว่าเวลาคนจำเขาจะจำเราแบบนั้นว่าแบบ ยูทำมาได้ไงวะตั้งแบบหลายปีแล้วยูก็ได้ทำในสิ่งคือหนังทุกอันมันเป็นเราหมดเลยครับมันไม่ได้เป็นแบบบิดไปตามแบบความต้องการของคนดูหรือว่าไม่มีใบสั่งมาเลยเหมือนแบบเหมือนคนจะรู้สึกว่าเราทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ จนกระทั่งมีอาจจะมี bad feedback ประเภทอ๋อก็เพราะเป็นนวพลสิมันเลยทำอะไรก็ได้แต่ว่าผมก็จะบอกว่า ก่อนที่ผมจะเป็นอันนี้ผมก็เคยไม่ได้เป็นอะไรมาก่อนเหมือนกันนะเว้ยคือเหมือนแหละอะไรเงี้ย แบบเพจ Facebook สมมติผมมี 280,000 อะไรเงี้ยผมไม่ได้กดสมัครแล้วมันมี 280,000 นะฮะมันศูนย์ทุกคนเริ่มที่ศูนย์เหมือนกันแต่ว่าผมมันใช้เวลาไงมันแบบ5ปี6ปีกว่าจะได้อันนี้มันก็ตั้ง 5-6 ปีแต่ผมมันไม่เคยนับ แบรนด์ถ้าจะใช้คำว่าแบรนด์คืออะไรผมแค่คิดว่าผมแค่ทำสิ่งที่ชอบจน มันเป็นชีวิตแล้วมันดำรงชีวิตได้อะไรอย่างนี้มากกว่า กลับไปเรื่องเดิมเลยครับคือ ก็ทำที่ชอบ <laughs> ผมว่ารู้สึกว่ามันแปลกเพราะว่า พอเราพูดว่าให้ทำที่ชอบอะคนน่ะจะงง ว่าคืออะไรวะทั้งที่จริงๆมันโคตรตรงไปตรงมามันคล้ายๆกับตอนเด็กเราพูดว่าเราอยากเป็นอะไรฮะ แต่ว่า คนแม่งก็จะเบรกตัวเองว่ามันคง เราจะเป็นนักบินอวกาศนาซาได้ยังไงวะ ช่างมันเถอะมันคงเป็นแค่แบบ ตอบคำถามตอนป.1 เฉยๆหรืออะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆสุดท้ายแล้วแบบมันมีเวที่จะไปถึงสิ่งนั้นอยู่ มันทำได้แต่คุณต้องแบบจำได้ว่าคุณจะเป็นอะไรก่อนหรืออะไรแบบเนี้ย เวลาผมเจอเด็กๆผมก็จะบอกเขาว่าแบบ เขาก็จะถามมาคำถามอะไรเงี้ยฮะผมก็จะบอกเขาว่าแบบ ก็แค่ทำที่ชอบแล้วก็แต่ว่าต้องซีเรียสอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบ1 ปีไม่ได้ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย แบบพี่ใช้10 ปีอะน้องพี่ผมเป็นคนทำหนังที่เกิดในยุคที่ การทำหนัง มันยากอ่ะมันไม่รู้จะเข้าไปยังไงด้วยซ้ำแต่โอเคผมก็โชคดีนิดนึงที่อีกสัก 2-3 ปีผ่านมา มันก็มี digital filmmaking ขึ้นที่เริ่มเป็นประตูที่ทำให้เราเข้ามาได้หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเมื่อเทียบกันอ่ะ มันก็ยากอยู่ดีนะเว้ยคือแบบมือถือเราไม่มีกล้องเว้ย <laughs> เราต้องไปซื้อกล้อง Handycam มาถ่าย คอมพิวเตอร์นู่นนี่มันยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลย YouTube ก็ไม่มีในการจะเผยแพร่งานตัวเองมันก็ทำไม่ได้อะไรแบบนี้คือผมใช้เวลาแต่ว่าผมไม่เคยนับเวลาเท่านั้นเองผมไม่เคยแบบเมื่อไหร่จะถึง วันนั้นสักทีอะไรเงี้ยเอาจริงสมมุติว่าผมอยากทำหนัง ตอนม.6 อะไรเงี้ยครับ ซึ่งสมมติตอนนั้นอายุ19อย่างเงี้ยผมได้ทำจริงๆคือตอนอายุ28โดยประมาณอะไรเงี้ย มันก็จะผมต้องรอ10ปีครับ แต่ผมมันไม่เคยรู้สึกว่าผมรอเพราะผม10ปีนั้นผมก็ทำอะไรมาเรื่อยๆ อะไรแบบเนี้ยมันก็ผมคิดอะไรตรงไปตรงมามากเลยนะ แต่อาจผมส่วนหนึ่งที่โชคดีก็คือที่บ้าน ผมเป็นบ้านกลางๆครับไม่ได้แบบรวยอะไรเลยครับพ่อแม่ก็แบบค้าขายทำปกติ พ่อแม่คนจีนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีความรู้เขาไม่ได้แบบเรียนหนังสืออะไรแบบสูงฮะป.4 ป.6 อะไรเงี้ย ข้อดีมีอย่างเดียวเลยคือเขาแบบเขาปล่อยเราทำอะไรก็ทำ เขาก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้อะไรเงี้ย ผมอาจจะโชคดีตรงนี้ <laughs> อาจจะนี่คือแต้มต่อของผมคือผมไม่มีความเครียดอะไรที่จะต้องแบบ มาไม่ให้ทำอันนี้อะไรเงี้ยแค่นี้เองแต่ว่าผมไม่ได้มีทรัพย์สินไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากเขาก็เหมือนคนทั่วๆไปอะไรเงี้ยฮะ เราก็มีแค่ความรักของที่จะทำในสิ่งนี้ ก็เลยลุยมาได้เรื่อยๆแค่นี้เอง ผลดีคือไม่มีหลักการ ไม่กลัว เพราะไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่า <laughs> ก็คือทำไปเลยอะไรเงี้ยแล้วมันจะค่อยๆเกิดภาษาที่เราเป็นภาษาเราอะแล้วมันจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ไม่ได้สตาร์ตตอนต้น ไม่ได้สตาร์ตตอนต้นที่หลักสูตรปกติ มันก็จะ ไม่ถูกบล็อกด้วยความรู้เก่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ เขาเรียกอะไร ครูภาครักจำหรืออ่านเองทำไปเรื่อยๆทดลองเองอะเหมือนกับวิทยาศาสตร์หรือแบบอ่ะทำอันนี้ดูได้ไหม อ่ะไม่ได้อ่ะกลับมาอ่ะทำใหม่ อ่ะนี่โอเคละอ่ะไปต่ออะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้มากกว่าก็ผมว่าก็เป็นผลดีที่เราไม่ได้อยู่ โซนปกติ แล้วก็อย่างหนึ่งคือจริงๆความรู้อักษรมันช่วยเยอะมากๆเลยครับตอนแรกจริงๆผมก็ จะเข้านิเทศกับอักษรแหละสุดท้ายเลือกอักษรเพราะด้วยตอนนั้นแบบโอ้ภาวะเศรษฐกิจมันปีหลังปี97นิดหน่อยมันก็จะแบบแย่ๆอะไรเงี้ยก็แบบแต่อย่างที่บอกบ้านผมไม่ได้แบบรวยมากเนี่ยก็แบบเราก็เรียนอักษรแล้วกันดูชัวร์ๆดูแบบโอ้เป็นครูมั้งอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วจริงๆพวกความรู้มนุษยศาสตร์มันช่วยเราเยอะมากๆมนุษยศาสตร์มันแบบฝึกวิธีคิดนะฮะว่าแบบ คนเรามีหลายแบบเขาคิดไม่เหมือนกันทำไม เขาถึงคิดอย่างนั้น อะไรพวกนี้เรียนผ่านวิชาประวัติศาสตร์วรรณคดีหรือว่าปรัชญาอะไรพวกนี้ฮะ มันเลยได้วิธีคิดมาก็เลยแบบก็ถือว่าทำให้หนังที่เราทำมันก็จะแตกต่าง จากคนอื่นออกไปอะไรเงี้ย เหมือนเราก็จะเป็นคนนอกคอกตลอดเวลาเนาะจนถึงวันนี้ผมก็ยังรู้สึกเป็น outsider ตลอดเวลาแต่ผมแบบ เหมือนเราไม่ได้กลัวที่จะอยู่ outside อะ เหมือนกับสมมตินี่คือวงปกติเงี้ยเราจะอยู่ตรงเนี้ย หรืออยู่ขอบๆเงี้ยแต่ว่าแต่ณวันเนี้ยไอ้ชายขอบที่ว่า มันก็เป็นวงกลมอีกอันหนึ่งขึ้นมาแล้วคือเราไม่ต้องเข้าไปอยู่วงกลมหลักก็ได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราแบบ ไอ้ขอบมันกลายเป็น ไอ้จุดขอบตรงเนี้ยมันกลายเป็น center ของอีกวงหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็แบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วก็คือจริงๆแล้วว่าด้วยความที่ผมแบบเริ่มมาก็แปลกกับชาวบ้านอะไรเงี้ยวิธีคิดทำหนังแม่งก็แปลกกับชาวบ้านเนี่ยเราแม่ง ต้องต่อสู้กับ คำอะไรทั้งหลายแหล่มาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเราแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เราต้องเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันโอเคอะคือที่ไทยเนี่ยมันจะแบบ มันจะมีความแบบ ใครแหลมเดี๋ยวโดนดีดอะมันแบบมึงอยากเด่นเลยอะไรเงี้ยมันจะมีความอะไรอย่างงี้อยู่อะฮะมันจะมีความแบบ ใครแปลกจะโดนล้อฮะหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าผมไม่ค่อยสนเท่าไหร่ก็เลยแบบ ก็เลยได้ทำมาเรื่อยๆจน มันถึงเกิดเป็นแบบของเราได้ฮะไม่งั้นถ้าเกิดผมเป๋อะผมก็จะแบบเชี่ยไม่นี่แม่งไม่น่าได้แบบไม่อยากเลยทำแล้วเดี๋ยวโดนล้อเว้ยอะไรเงี้ย มันก็ต้องมันกลายเป็นว่าเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ดีอะไรแบบนี้ฮะ ครับ ผมว่าผมเปิดมากกว่าครับเปิดหมายถึงว่าผมไม่ได้คิดว่าอินดี้กับ mainstream มันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการไหลเลื่อนได้ หมายถึงว่าถ้าเกิดผมว่าผมคืออินดี้แล้ว mainstream ไม่เกี่ยวกับผมผมก็จะไม่ไป mainstream เลย ผมก็แบบงั้นกูทำอินดี้ดีกว่าแต่ว่าผมแค่คิดว่าหนังคือหนังนะฮะ story ที่เราอยากเล่ามันควรจะอยู่ โหมดไหนมากกว่า สมมุติแบบอยากทำทดลองมากๆอะไรเงี้ย ก็อยากทำ art มากๆแล้วก็ทำ independent ดีกว่าทุกคนจะได้สบายใจกว่าแต่ถ้าเกิดมี story ที่มันแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันคุยกับคนจำนวนมากได้นะอะไรเงี้ยก็ไป mainstream เพราะฉะนั้นมันคือ ด้วยความคิดนี้มันคือ ตอนนั้นผมเลิกจากอินดี้แหละแต่สุดท้ายผมมาฝึกงาน GTH ในสมัยนู้นเลยฮะ10 ปีกว่าแล้วอะ ผมก็เลยได้แบบองค์ความรู้ที่เราได้มันเลยได้ทั้งสองด้านนะครับ เราก็มีความ ระห่ำแบบอินดี้อยู่จำนวนหนึ่งแต่เราก็เข้าใจโครงสร้าง business หรือว่าโครงสร้างของหนังปกติที่คนดูทั่วไปดู แล้วเราก็เอามาผสมกันได้ เราไปไปมาๆได้อย่างที่บอกในช่วง3ปีที่ผ่านมาผมก็ยังทำ <laughs> โดยเฉพาะ3ปีนี้จริงๆ range มันคุ้มมากเพราะว่าปี2ปีก่อนผมทำ Die Tomorrow ที่เป็น Independent ที่ผมทำเอง ปีที่2ผมทำ Girl Don't Cry ไอสารคดี BNK ซึ่งเป็นสารคดี เราก็มีความก้ำกึ่งระหว่างแบบ Independent กับระบบปกติแล้วก็ปีที่3คือปีนี้คือทำ How to ทิ้ง ฉายลงฉาย500โรงคือผมรู้สึกว่าแบบผมแค่ทำหนังนะฮะผมไม่ได้แบ่งอะไรเลยผมก็เลยคิดว่าผมไปตรงไหนก็ได้อะไรอย่างนี้มากกว่า ผมสำหรับผมอะหนังทุกประเภทมีฟังก์ชันของมันเอง แค่นี้เลยผมไม่ได้แบบหนังดีคือ1 2 3 4ผมแค่คิดว่า หนังดีมันทุกเรื่องมันดีครับสำหรับผมนะ คือในวันที่ผมโคตรเหนื่อย ผมก็ไม่ดูหนังฝรั่งเศสครับผมก็ดูแบบฮาๆเลยแบบติงต้องกันไปเลยอะผมก็เลยเห็นว่าอ๋อหนังติงต้องแบบมันมีไว้เพื่อกูตอนกูเหนื่อยสุดๆไปเลยอะ แต่วันไหนที่ผมไม่เหนื่อยมากผมต้องการออกกำลังกายผมก็จะแบบดูหนังที่มันแบบทำให้เราออกกำลังกายทางความคิดแบบ ก็เหมือนชีวิตคนเราแบบบางทีบางวันก็อยากนอนเปื่อยบ้างปะวะอะไรเงี้ยบางวันกูก็อยากออกไปจ็อกกิ้งบ้างเว้ยมันรู้สึกว่าเหี่ยวเกินไปแล้วอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าหนังทุกเรื่องมันมีฟังก์ชันของมันเอง มันคงเกิดมาเพื่อคนสักคนน่ะ <laughs> ผมว่าคล้ายๆคนทุกคน เขาอาจจะ สมมติความรักอะไรเงี้ยคนนี้ไม่ได้ทำปฏิกิริยากับเราแต่มันอาจจะทำปฏิกิริยากับคนอื่นสักคนบนโลกเขาก็จะมีค่าสำหรับใครสักคนบนโลกผมว่าหนังก็เหมือนกันมันก็คงทำงานคนสักกลุ่ม แต่โอเคบางเรื่องมันทำงานคนจำนวนมาก ไอ้ความแบบหนังดีหนังไม่หนังนู่นนี่มันเกิดไอ้พวกนิยามต่างๆมันเกิดขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้อะเพราะผมแค่คิดว่ามันเป็นหนังก็คือหนังแล้วก็ อยากดูก็เดินเข้าไปดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูก็ดูเรื่องอื่นช้อย โลกนี้แม่งมีอะไรทำอีกเยอะมากแล้วก็มีหนังอะไรให้ดูเยอะมากอะไรเงี้ย ผมว่า มันคือการที่ เราพยายามจะทำความเข้าใจคนทุกแบบ หมายถึง ในหนังมันจะมีคนทิ้งคนถูกทิ้ง คนที่ อยากจมอยู่กับอดีตคนที่อยาก move on มันมีอะไรพวกนี้ครับ ตรงกับเรายังไงคือ ผมพยายามทำความเข้าใจคนทุกแบบผมเลยไม่สามารถผมว่าไม่ได้สามารถตอบได้ว่าผมเป็นใครหรืออะไรเงี้ย เพราะผมไม่ได้แทนตัวเองว่า นี่เหมือนทำจากสตอรี่ชีวิตเราอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมแค่สำรวจเรื่องนี้ว่า ใน politics ของการทิ้งมันสัมพันธ์กับใครบ้างแล้วใครคิดยังไงบ้างแล้วมัน clash กันยังไงบ้างมันชนกันยังไงบ้างอะไรอย่างนี้มากกว่า ซึ่งมันเป็นวิธีคิดในการทำหนังของเราทุกๆเรื่องอยู่แล้วว่า ผมคิดว่าคนทุกคน มันมีเหตุผลในการทำสิ่งหนึ่ง มันจะ make sense สำหรับคนทำเสมออะไรเงี้ย แล้วหนังเรื่องนี้มันรวมทุกคนที่เป็นแบบนั้นมาอยู่ด้วยกัน มันก็เป็นความสนุกอีกแบบในการที่จะแบบ เราจะเชียร์ใครวะหรือเราเข้าใจใครมากกว่าใครอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาหนังเรื่องนี้เวลาคนดูออกมามันก็จะแบบ ผมเข้าใจออกแบบนะครับอีกคนนึงบอกว่าเกลียดออกแบบมากเลยครับอะไรเงี้ย ทำไมวะเนี่ยมันเลยต้องมาคุยกัน อะไรแบบนี้ครับ เอาจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่เคยคิดว่า ผมไม่อยากให้หนังผมอ่ะดูโดยคนทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าจะอยากให้มันเป็นไงคืออยากให้แบบ อยากคิดว่า มาออกกำลังกายนิดนึงอ่ะ คือหนังเรามันเรียกร้องเขานิดนึงนะฮะหนังเรามันไม่ได้เป็นแบบ อ่ะนั่งนิ่งๆนะเดี๋ยวเราจะป้อนให้นะอะไรเงี้ย เหมือนผมเพิ่งตอบใครไปสักคนผมว่าหนังผมมันเหมือนแบบเครื่องออกกำลังกายอ่ะ ถ้าคุณขึ้นไปบนลู่วิ่งแล้วคุณไม่กดสวิตช์แล้วไม่วิ่งอ่ะยืนเฉยๆอ่ะมันก็เป็น ของเดดๆอันนึงอ่ะแต่เกิดคุณกดวิ่งอ่ะ คุณแม่งต้องวิ่งเว้ยแต่คุณจะเหนื่อยแต่ถ้าเกิดคุณวิ่งครบรอบปุ๊บแล้วนั่งพักอ่ะคุณจะรู้สึกสุขภาพดีขึ้นนิดนึงอ่ะ มันมาพร้อมกันอ่ะมันคือมึงต้องเหนื่อยว่ะ แต่ว่า กูว่าเดี๋ยวมึงหยุดวิ่งเนี่ยมึงก็จะได้คิดหรือว่าได้แบบ ตกตะกอนสักนิดนึงหรืออะไรเงี้ยได้ออกกำลังกายทางความคิดอะไรอย่างงี้มากกว่า เราหนังเราเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่บางทีมันเหมือนกับว่า มันไม่รู้ไงเหมือนหนังไปผิดกลุ่มอะไรอย่างงี้นี่มันดูไปทะลุไปหากลุ่มคนที่แบบเขาไม่ได้อยากวิ่งอะไรแบบเนี้ย มันก็จะผิดจุดประสงค์ไปหน่อยจริงๆผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแค่มันเหมาะกับคนทุกคนแต่คนทุกคนนั้นก็ต้องรู้วิธีใช้มันด้วยนิดนึงว่า เข้ามาแล้วหรือว่าเข้ามาดูแล้วจะต้องทำยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไอ้อะไรแบบนี้ก็แหกคอกนิดนึงนะเพราะว่าปกติหนังมันคือ entertainment ที่ คุณนั่งเฉยๆก็พอเดี๋ยวเราบอกเองว่าคืออะไรอะไรเงี้ยปลอดภัยรู้สึก ไม่อึดอัด รู้สึกเดี๋ยวมันจะแบบจบลงด้วยดีอะแต่ของเรามันคือแบบ ไม่ปลอดภัย เรียกร้องให้คิด เรียกร้องให้ discuss กันอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นจริงๆก็นั่นแหละฮะก็คือไม่ได้คิดว่าแบบ เหมาะกับใครเลยจริงๆเหมาะกับทุกคนแต่ว่าทุกคนต้องเตรียมตัวสำหรับมันหน่อยอะไรอย่างงี้มากกว่า